ริว วชิรวิชญ์ตีบทแตกในเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว เรียกว่าเป็นการพัฒนาฝีมืองานแสดงแบบตีบทแตกและทำคนดูทึ่งสุดๆสำหรับหนุ่มยิ้มหวานหุ่นสปอร์ตอย่างริว วชิรวิชญ์วัฒนภักดีไพศาลกับบทบาทคิมหันในละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ทางช่อง 3 กับบทบาทรองประธานกรรมการผู้บริหารที่ขึ้นชื่อว่าหล่อเก่งไฟแรงและอายุน้อยที่สุดในวงการเรียกว่าตีโจแตกชนิดที่ใครก็ต้านไม่อยู่ตั้งแต่เปิดตัวกับฉากตบหน้าประชดเตชิตวิลลี่แม็กอินทอชจนหลายคนอวยยศให้เป็น MVP รวมถึงมาดผู้ บริหารที่เจ้าตัวเข้าถึงบทบาทได้เป็นอย่างดีเพราะออกอากาศไปได้ไม่นานกระแสตอบรับดีเกินคาดจนแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจนโซเชียลแทบแตก โดยริวเล่าว่าสำหรับตัวละครคิมหันมีปมในใจในอดีตนอกจากพ่อไม่เคยเห็นเราเป็นลูกยังเห็นพ่อทำร้ายจิตใจแม่มาตลอดจนกระทั่งวันที่แม่ตายทำให้คิมหันไม่รู้จักความรักมองว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงเพราะขนาดพ่อยังควรจะรักเรามากที่สุดก็ยังไม่รักเราเลยคือเป็นตัวละครที่มีความขัดแย้งทางอารมณ์ค่อนข้างสูง ทั้งที่จริงๆชีวิตเขาสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างบ้านหลังใหญ่ฐานะดีหน้าที่การงานดีแต่ไม่รู้จักความสุขที่แท้จริงเป็นคนน่าสงสารคนหนึ่งเลยภายนอกเขาดูเย็นชาเข้มแข็งแต่ ข้างในอ่อนไหวมากๆเรื่องนี้ผมปะทะอารมณ์กับพี่วิลลี่ค่อนข้างบ่อยต้องขอบคุณพี่วิลลี่ด้วยเพราะทุกครั้งที่เข้าฉากด้วยกันเขาจะส่งอารมณ์มาให้ผมเยอะมากทุกซีนที่มันยากพี่เขาช่วยเราได้เยอะทำให้เราสื่อคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวละครคิมหันออกมาได้อย่างสมบูรณ์นับว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ผมชอบและตั้งใจทำการบ้านมากเพราะนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วการสื่อสารภายในให้คนดูได้เข้าใจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแถมบทพูดของตัวละครนี้ก็ค่อนข้างยาวเรียกว่าเป็นผลงานละครอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมได้พิสูจน์ฝีมือทางการแสดงแบบใหม่ๆเพราะอุบัติเหตุในวัยเด็กเป็นจุดเริ่มต้นทำให้นับดาวได้พบกับคิมหันเด็กชายที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยเธอกับน้ำฟ้าน้องสาวโดยไม่รู้เลยว่าเตชิต พ่อของเขาทำให้ครอบครัวเธอต้องบ้านแตกสาแหรกขาดทั้งสองพบกันอีกครั้งแต่กลับจำกันไม่ได้คิมหันต้องแข่งขันกับปฐวีน้องชายต่างมารดาที่ตกหลุมรักนับดาวเช่นเดียวกันซ้ำร้ายมิรันตีแม่ของนับดาวที่เธอเข้าใจมาตลอดว่าเสียชีวิตไปแล้วได้หวนกลับมาหลังจากตกเป็นแพะรับบาปในเรือนจำถึง 20 ปีเกมแห่งการแก้แค้นจึงเปิดฉากขึ้นความรักของทั้งคู่จึงเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายจากเตชิตที่จ้องจะกำจัดทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนงำที่เป็นบาดแผลในอดีต นับเป็นการพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงอีกหนึ่งเรื่องของหนุ่มริว วชิรวิชญ์ตามไปตกหลุมรักออร่าความหล่อสมาร์ทปาก แซบของเขากันได้ในละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3